ดูสิครับของเล่นเต็มไปหมดเลย นี่เราจะเก็บของเล่นลงกล่องแล้วนะครับ นี่สไปโนซอรัส นี่แบคคิโอซอรัส ไดโนเสาร์พันล้านปีนะครับอ่าเก็บนะครับปิดสวิตช์ อ่าเก็บให้หน่อยครับ เก็บให้หน่อยครับ นี่เราจะลงกล่องไปแล้วนะครับ ลงไปอยู่ในกล่องกันนี่ เอาอันนี้ออกหน่อยครับแท็บเล็ตเออ โอเคโอเคครับ นี่ ทีเล็กหรือว่าไทแรนโนซอรัสนั่นเอง นี่นะครับ elephant นะครับเป็นช้าง ซอยขายิกๆนะครับมีไฟด้วยนะครับ ยังกับไฟเทคเลยนะอุ้ย นี่อันนี้รังเก็บของเล่นของพวกเรานะครับ นี่ ปิดสวิตช์ลงไป ลงไฟนะครับ นี่โอ้มาแล้วครับวัว วัว นะครับอืมวัวไป เจ้าสุนัขอ่านี่เจ้าสุนัข ลงลังไปนะครับ เจ้านี่พังแล้วแน่นอนเลย นี่วัว นะครับนี่อันนี้คือปลาดาวนะครับเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่มันมีแสงด้วย นี่แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆชนถอยชนถอย นี่ อันนี้เอ้ยเจ้ากอริลลาอันนี้ตัวเมียแน่นอนเลย ตัวเมียสีชมพูนะครับไปย้อมสีขนมานะครับ นี่ปกติมันจะเป็นสีดำนะครับ อันนี้คิงคองแฟชั่นนะครับ นี่อันนี้ก็ช้างวัยรุ่นนะครับสามารถเต้นได้ นี่ crocodile นะครับอ้าปากได้ มีเพลงด้วย อ่าไป นี่ มากันเป็นแก๊งเลยนะครับ โอ้โหดูสิ นี่ โอ้โห ชบาแก้วกับอะไรนะในเรื่องก้านกล้วยเนี่ยดูดิ ชบาแก้วกับก้านกล้วยเออนี่นี่คู่นี้เลย นะครับนี่อ่าเก็บลงกล่องนะครับ เอ้ยแล้วมันเป็นหน้าคว่ำอยู่อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ อืมนะ นี่นะครับเก็บนี่ อ่าครับเก็บ นี่ เก็บครับเก็บลงกล่อง วันนี้เราก็จะเพียงพอเท่านี้นะครับ อืม อันนี้กอริลลาหมดแรงนะครับ หมดแรงล้านะครับวิ่งเหนื่อย อ่าโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย